ป้าดูแบบมีมุมคลี่คลาย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงลานลุงพลนะคะ
อุ้ยคนเป็นงามเลยคนเป็นทั้งงามทั้งเก่งเนาะ
ตอนนี้นะคะก็ ป้าไลฟ์สด
คนก็ขายเป็นนะคะ
ขาย
หนึ่งใบเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะประมาณสองสองขีดค่ะ
กระเป๋าอยู่นะคะ อ่า แว่นได้ใช้งานแล้วนะคะ
เฮ้ย
ถ้ารวมกล่องก็
ถึงห้าขีดไหม
เบเบคนนั้นสั่งเนี่ย
ประมาณห้าร้อยกรัมอะไรนะลุง
คนเบอร์ที่พี่เหน่งโทรมาหา
เออลืม
ก็นาน
อ่ะต่อมาค่ะต่อมาค่ะ
<laughs>
ค่ะใช่ค่ะ
ต่อมานะคะทุกคน
นี่เบอร์นี้เลยเขียนลืม
รหัสต่อไปรหัส Q Q อะไรเนาะนี่สำหรับคนที่ชอบลายลายนิดนึงลายแบบลายแบบ
ฉัน
ทันสมัยแปลกๆอ่ะแปลกๆไหม
ลายทันสมัยแปลก
นะคะ Q ตัวนี้ Q Q สี่แปด Q สี่แปดนะคะยิ่งใช้ยิ่งยิ่งรวยเพราะมีกระเป๋าไว้เก็บตังค์นะคะนะคะ
นี่เป็นลายที่ยัง เหลือนะคะ
Q สี่แปดค่ะนับนะคะนับนะคะหนึ่ง
ถูกต้องไลน์แล้วใช่ไหม
สองสามสี่ห้า
ลายที่ยังเหลือนะคะ
หก เจ็ด แปดเก้าแคปเลยค่ะ ทุกคนบอกว่าลุงชอบออกนอกบ้านลุงจะขอไปกิ๊กป้าเอาอาจารย์ตามสบายทุกคนค่ะใครที่เป็นกิ๊กป้านะคะต้องซื้อกระเป๋าทุกวันทุกวันนะคะนะคะ
ป้าบอกว่าให้เดินมาเลย
ป้าขายอะไรก็ซื้อนะคะทุกคนนะถ้าใครเป็นกิ๊กป้านี่ค่ะ
เดี๋ยวหนู
อ่า Q สี่แปดแคปแล้วนะคะต่อไปค่ะต่อไป
ได้ค่ะ
ต่อไปทาแป้งก่อนนะคะพี่น้องหน้ามันมันนิดนึงค่ะพี่น้อง แป้งก็ทั้ง ผ้าคามด้วยแล้วก็ อันนี้ด้วยนะคะ
ไปไกลไหม
ก็
เดี๋ยวตอนนี้แอดมิน
ก็มาช่วย
ต่อมาค่ะ Q สามสี่ นะคะ Q สามสี่ นะคะข้างหลังค่ะข้างหลังค่ะข้างหลังเป็นตะข่ายดักเงินนะคะพี่น้องเงินไม่ออกค่ะตะข่ายดักเงินเป็นลายตะข่ายดักเงินตามความเชื่อนะคะพี่น้องนี่ค่ะ เงินเข้าแล้วไม่ออกนะคะโทรศัพท์เข้าก็ไม่ออกนะคะนอกจากหนูจะกัดขาดค่ะ
ที่เราไปเมื่อกี้
เอาไว้ค่ะ
ถึงแก่งกระเบา
Q สามสี่ ค่ะ Q สามสี่นะคะแคปเลยนะคะนับค่ะนับนะคะหนึ่ง
ถึงแก่งกระเบา
ขำอะไรอ่ะ
สอง สาม
พี่หนึ่งงงไหม
สี่
พี่หนึ่งงงไหมถึงหรือเปล่า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแคปค่ะ ทุกคนมาให้ป้านับถึงเก้านะคะถ้าป้าไม่นับถึงสิบนะเพราะว่าเก้ามันจะได้เยอะ ต่อนะคะต่อค่ะ ต่อนะคะ นี่ค่ะ ต่อมา Q ค่ะ Q ค่ะ Q สองสี่ นะคะ Q สองสี่ เอฟ ซี ว่าให้เบ้าซาซาแน
คิวหนึ่ง่เจ็ดไปนะ
ว่าซาน ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทแปดร้อยห้าสิบบาทแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะนะคะ Q สองสี่ Q สองสี่นะคะ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
Q สองสี่ ค่ะ สนใจแคปมาเลยนะคะแคปมาเลย
อืม อืม
จากสองสี่ไปจับต่อมาค่ะ
อิหยัง โอ้ โซ่ขี้ไข่ให้เบิ่งแหม
ต่อมาค่ะตามกำลังที่เราซื้อได้นะคะช่างงบค่ะ
อ๋อก็เอาลูกเม็ด
ตามกำลังที่เราซื้อได้นะคะนี่ค่ะต่อมาค่ะ คิวสองห้านะคะ คิวสองห้า คิวสองห้าแคปเลยค่ะ นับนะคะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้านี่ค่ะทุกคนแคปเลยนะคะ
ป้าเช็คเช็คยังว่าวันนี้ให้เงินไปเมื่อเช้าลุงเหลือเงินมาเท่าไหร่
ป้า ฮะ ป้าเห็นคลิปแล้วจะซื้ออะไรก็เกรงใจป้าบางอันป้าจะเหลือเท่าเดิม เติมแค่ค่าน้ำมันนะคะ
เฮ้ย
ทำบุญไปพันหนึ่ง
ให้นั่นโรงเรียนเก้าร้อยนู่นนะ
ให้ไปเถอะ
เพื่อค่าขนมอยู่
เออน้องโยงเอาส้มตำไปใส่จานมาหน่อยเดี๋ยวกินไปก็ไลฟ์ไป เพราะว่าเอาตั้งข้างหน้าน้ำลายไหลอยู่จะไลฟ์ก็ไม่ได้เนี่ยน้ำลายไหลอยู่ เอาส้มตำไปใส่จานก่อนนะคะ ต่อไปค่ะคิวค่ะคิว
ไอ้นุอะไรแล้วนุน่ะ
อุ้ยตัวนี้คือลายสวยพี่น้อง
นุเอาข้าวโพดมาให้เขากินเลยดินุน่ะ
ป้าป้าอ่านไล่แน่เอาป้าก็ไล่สดอยู่ คนอ่านไลน์ป้าเยอะๆนะคะประมาณห้าหกคนสิบคนแล้วนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่าเคลียร์กันไม่ทัน
ลุงกินอะไรอ๋อลุงกินลำไย
คนจองไปแล้วนะคะ สิบเจ็ดจองไปแล้ว
อาจารย์แต่เขายังไม่จ่ายตังค์ใช่ไหม เพราะว่าเขาจองไลฟ์สดใช่ไหม คนนี้เขาจะโอนเลยไหม
ทุกคนนี้จะโอนเลยไหม
ใครมาก่อนได้ก่อนค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็เขาจองผ่านออนไลน์ใช่ไหมมันก็ตกตั้งสี่ห้าใบนะที่เขาไม่ตอบไลน์เรา
เดี๋ยวคุณแม่ลองดูไลฟ์ดูก่อนนะคะ
อืม
แม่ดูไลฟ์อยู่ใช่ไหมดูไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าส่งรูปให้ดูสนใจก็โทรหาน้องเขาเลยค่ะ
หวานไหมลุง
ค่ะ
ให้มาก่อนได้ก่อนนะคะทั้งหมดห้าสิบสองใบนะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสองใบอ่าไม่ใช่ พูดถึงอนาคตตอนเย็นนะจะเหลือสองใบนะคะ
เมื่อวานเป้แบบ
ป้าอยากกินไปไลฟ์ไปน้ำลายจะไหลอ้าวเจ้ากระไร นี่ค่ะทุกคนคิวต่อมาคิวศูนย์แปดนะคะ คิวศูนย์แปด คิวศูนย์แปดนะคะแคปเลยนะคะนับอย่างเดียวนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ให้ป้าแตนเลือกนะคะว่าใบไหน
โอเคค่ะทุกคน ห้าหกเจ็ดแปดเก้า บอกสาวๆเนี่ยป้าเออว่าซะป้าลุงนั่งทำอะไรอยู่
กินลำไย
นั่งกินบักลำไยพี่น้องเอ้ยหันหลังใส่ป้าหันหลังเขาฟ้า
นะ
หันหน้าเขาฟ้าหันหลังใส่ป้ากินบักลำไย
นั่งคุยกับลำไยอยู่
นั่งคุยกับลำไย
นั่งคุยกับลำไยลุงบอก ป้าให้ลุงมาขาย มานาเป็นไงบ้างยังไม่ได้ไม่ได้สอบถามคนข้างนอกค่ะเพราะว่าป้ายังไลฟ์อยู่ตรงนี้นะคะแต่หลายคนไปดูอยู่ไม่เป็นไรค่ะ
ดูนะครับ
กปเป้แปดห้าบาทรวมส่งคุณธนพร Channel ช่วยขายใช่ไหมคะ
จะถึงหมอแล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะ
อาเป้ต่อมาค่ะ
ใช่ป่ะ
คิวหนึ่งหกค่ะ
โอ้ส้มตำ
คิวหนึ่งหกค่ะ
ถ้าไปถึงมือหมอแล้วมันก็ไม่ต้องนั่งห่วงหรอกเพราะว่า
อ้าว
คิวหนึ่งหกค่ะพี่น้อง
กลิ่นออกมาเลยอ่ะ
คิวหนึ่งหกค่ะพร้อมส้มตำค่ะตอนนี้นะคะ คิวหนึ่งหกนะคะฮะ อ้าวมาเคาะหัวไหล่ดังกอกหนึ่ง
เอาแมง แมง
โอ้ยแม่งว่านกันจะกินตำบักหุ่งน้ำมาเลย
มักแนวหอมหลาย
คิวหนึ่งหกค่ะคิวหนึ่งหกนะคะ กินกันจังไหน
พี่เด่งไปถ่ายลุง
มาเด้อ
เอาลุงไปหลังบ้าน
ให้เวลาแคปค่ะทุกคน ให้เวลาแคปนะคะ
อ่ะ จะได้เห็น
ฮะ เขาก็เห็นว่าเรากินสิ
เอาจะให้เห็นปากิว่าเรากินไหม
ไม่ต้องเห็น โอ้โห ชูรสเยอะมาก
ไม่ไม่ปลาร้าเขานวด
มันนัวเกินไปหรือเปล่าเนี่ยป้าแปะลิ้นป้ารู้เลยนะเนี่ย
อาจจะชาลิ้น
นะ แต่อร่อย
อร่อย ถ้าถ้ากินอยู่ร้านยิ่งแซ่บ
แคปยังคะ แคปแล้วโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยว FC ก็หิวบอกว่าไปซื้อส้มตำมากิน
ช่วงเวลานับเราก็จะ หยุดนิดนึงนะคะลุงลุงมาขายให้หน่อยว่างั้น
FC ก็จะบอก
ขาย
เออ
ลุงมานั่งขายหน่อยกินกินส้มตำ
ลุงจะขายลอตเตอรี่เหรอลุง
ฮะ
ขายกระเป๋า
ลุงจะขาย
ลุง
อ่ะ
ลอตเตอรี่เหรอ
มานั่งขายให้หน่อยโอ
โอ้้ยบันนี้
ยไอ้กระโปรงว่างข้างหน้าสิคืออยู่บ้าน
เอ
ลุงอบไหลหน่อย
้ย
ฮะ
อบไหลหน่อย
เอ
ไอ้กระโปรง
้ย
ไอ้กระโปรงว่างข้างหน้าจะคืออยู่
ไล่ไล่
อ่า
เอากระเป๋ามาสะพายให้เนี่ย
อ่า
กินตามมะคุง
อืม
อ่ะ ได้หรือเปล่า
อืม
คิวหนึ่งห้านะคะคิวหนึ่งห้านะคะ
อืมเอาสะพายให้มันถูกติล่ะ
เอาใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อยใส่ให้ถูก
ยิ้มหล่อด้วยค่ะ
ยิงแขวนะ
อืม
อ่ะ
<laughs> ยิ่งเขียวแน่
อ่ะอ่ะใส่อ่ะ ตรงนี้นะคะอ่าตามหุ่นเราตั้งไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ
อืม
อืม
คิวหนึ่งห้าค่ะคิวหนึ่งห้านะคะคิวหนึ่งห้าหน้าลงลงหน้าหน่อย
จะรอไปให้ลุงมาสักหน่อย
อืม
โอ้ยเราลงกระเป๋าเลยแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
คิวหนึ่งห้าค่ะใครมาแคปเลยนะคะแคปเลยแคปเลย
ลุงขายแล้ว
พี่น้องเบิ้งเบิ้งขายกระเป๋าค่ะจะเบิ้งคนค่ะเบิ้งขายกระเป๋าแล้วกัน บาท
อันนี้อันนี้ป้าห่วงหรือว่ายังไงอะ
ฮะ บอกมัน FC มันเศร้าซางเลยบัดนี้เขาจะเบิ้งลุงอยู่
เอา
ลุงโชว์กล้าม
อ่า
คิวค่ะคิวหนึ่งห้านะคะใครสนใจคิวหนึ่งห้าพรีเซนเตอร์เรานะคะ หุ่นเรานะคะ ตอนนี้นะคะเอ่อตาบอดสีนะคะพี่น้องเพราะว่าใส่แว่นดำแล้วค่ะ ขึ้นยูเตอร์หัวหักว่าสั่นบุ้ย
อืม
เอาขาลูกเด้อ
อ่า
พอพอ
โทรศัพท์
พอมาสวดแล้วค่ะเท้าลูก
โอเคนะคะ
อ่ะตัวนี้ผ่านไหม
ค่ะแล้วค่ะแล้วครับแล้วนะคะ
คิวสิบห้าแล้วใช่ไหม
คิวหนึ่งแปดค่ะคิวหนึ่งแปดนะคะคิวหนึ่งแปดหุ้ยพอดีขึ้นงามเลยเฮ้ย
เข้าลายนะ
บรรยากาศในการด้วย
เข้ากับลายนาคาเลย
เอามองพี่นะไอ้มองพี่
เข้ากับลายเสื้อเลยตัวนี้
มองผ่านกับ มองผ่านกระเป๋าด้วยผ่านเสื้อด้วย FC บอกพวกแต่คือมองผ่านกระเป๋าผ่านเสีย
เข้ากับลายเสื้อเลยตัวนี้
ฮะ
อ่า
คิวหนึ่งแปดนะคะคิวหนึ่งแปดนะคะ
ไม่ได้ล็อก
ลุง
คิวหนึ่งแปด
ทนายอยากมีไปส่ง
อ่ะทนายจะคุยด้วยค่ะไปค่ะ
ผมสวัสดีครับ
อ่ะลุงคุยโทรศัพท์ก็ไปคุยข้างนอกสิลุง
อ้าวเลย
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ